สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงก็คลิปนี้เป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ 24 มีนาคมพุทธศักราช 2566 นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นตลอดมานะครับ การอ่านไพ่ยิปซีเป็นดวงรายวันของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้รับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ Eight of Cups 8 ถ้วย Four of Pentacles 4 เหรียญและก็ Four of Swords 4 ดาบ การงานของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับ ก็อาจจะมีงานนั้น อะไรที่ดูนิ่งๆนะครับอาจจะไม่ค่อย คืบหน้าไม่ค่อยเดินหน้าสักเท่าไหร่บางคนก็จะมีการปล่อยวางกับงานบางงานนะครับที่ อาจจะไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอาจจะอยู่เฉยๆนิ่งๆทำไปก็จะเสียเวลาก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยวางไว้ก่อนหรือไปทำ สิ่งอื่นที่ดีกว่าก่อนนะครับวันนี้อะไรที่ ไอ้นิ่งไว้ก่อนก็นิ่งไว้เพราะว่าทำไปก็มีแต่เสียเวลาแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับก็ต้องจำเป็นต้องปล่อยวาง นะครับในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ เป็นผู้ที่รู้จักใช้จ่ายมีการมัธยัสถ์ รู้จักเก็บออมมากขึ้นนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นก็รู้สึกจะ รู้สึกปล่อยวางเฉยนิ่งเอาไว้ ไม่จับจ่ายใช้สอยนะครับ ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเพื่อเป็นการเซฟเงินรักษาเงินเอาไว้เพื่อให้มี ด้วยความคล่องตัวจะไม่เป็นปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับก็ รู้จักของคุณค่าเงินมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องความรักนะครับคนโสดก็จะมีการขอพักนิ่งๆในเรื่องของการที่จะเสาะแสวงหาความรักนะครับบางทีถ้าพยายามมาก็ยิ่งหาก็ยิ่งไม่เจอรักที่ดีๆนะครับก็จำเป็นที่จะต้อง พักนิ่งเอาไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนคนที่มีคู่วันนี้ถ้ามีปัญหากันก็ ควรจะนิ่งกันไว้ก่อนนะครับอยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับก็ ถ้าต่างคนต่างรู้สึกดีๆแล้วก็ มาคุยก็มาเจรจากันถึงเหตุถึงผลก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะถ้ามีปัญหา กันถ้าพูดคุยกันไปด้วยอารมณ์ก็คงจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะครับแล้วก็ Page of Cups เด็กถือถ้วยการงานของชาววันจันทร์วันนี้นะครับก็มีความมั่นคงที่ดีนะครับ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็เกิดผลประโยชน์นะครับมีการคิดวางแผนที่ดีในการทำงานก็ทำให้เกิดผล ทั้งระยะใกล้ในปัจจุบันและก็ในระยะไกลๆนะครับปัญหาอะไรที่มีเข้ามาก็สามารถที่จะจัดการ แก้ไขกับปัญหาต่างๆด้วยความเด็ดขาดด้วยความเฉียบขาดด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ด้วยความสามารถนะครับวันนี้ก็จะมีอะไรที่เข้ามาใหม่ๆให้ได้เรียนรู้เพื่อที่จะ ได้ เป็นสร้างประสบการณ์เพิ่มเติมให้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับได้เรียนอะไรเรียนรู้อะไรใหม่ๆศึกษาอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นการประกอบในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องการเงินวันนี้นะครับของชาววันจันทร์ก็ การเงินนั้น ก็มีเข้ามา อย่างมั่นคงนะครับ กอบโกยเป็นเวลาของการกอบโกยที่ทำอะไรก็มีเงิน เกิดขึ้นนะครับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หรือบางทีก็ สำหรับบางคนนะครับก็วันนี้อาจจะมี สภาวะในเรื่องปัญหาของ การเงินเกิดขึ้นได้นะครับที่จะต้องให้แก้ไข นะครับซึ่งบางทีการเงินนั้นอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาล่าช้าไม่ตรงตามกำหนดการนะครับอันนี้ก็อาจจะ มี ความจำเป็นต้องติดตามแก้ไขกันต่อไปนะครับส่วนในเรื่องความรักคนโสดวันนี้ก็จะได้พบเจอคนที่อาจจะอายุต่างกันนะครับที่อาจจะเข้ามา ทำให้เกิดความสัมพันธ์มีความเริ่มต้นขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็อาจจะเกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่ความรักก็มีความราบรื่นสดใสดีนะครับ แต่ก็อาจจะมีใครที่ บางคู่นะครับที่อาจจะมีในเรื่องของ การน้อยใจบ้างที่มีการเอาแต่ใจนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงประจำวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ Five of Wands 5 ไม้เท้านะครับแล้วก็ Nine of Pentacles 9 เหรียญแล้วก็ Strength นะครับการงานของชาววันอังคารวันนี้นะครับ ก็ยังมีความแข็งแรงมีความมั่นคงที่ดีนะครับการลงทุนลงแรงความเพียรพยายามก็ทำให้การงานนั้นมีความมั่นคงมีความเติบโตก้าวหน้าต่อไปสร้างรายได้ที่เข้ามาหลายๆช่องทางอย่างมั่นคง อยู่สม่ำเสมอนะครับก็ทำให้การงานนั้น เติบโตรุ่งเรืองได้ด้วยดีแต่วันนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับในเรื่องของ บางทีอาจจะในการร่วมงาน ของผู้ร่วมงานหรือว่าการมีการปรึกษาการคุยกันประชุมกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของแนวความคิดที่อาจจะไม่เป็นไปในแนวเดียวทางกันก็อาจจะมีการโต้แย้งกันบ้างก็ทำให้ เกิดปัญหาเกิดขึ้นมีความขัดแย้งกันขึ้นในเรื่องของ แนวทางความคิดของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหากันไป ยึดในแนวหลักของเสียงข้างมากเอาไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ทำให้การงานนั้นคืบหน้าเป็นไปได้ด้วยดีเคารพในสิทธิ์ของสิทธิ์ข้างมากนะครับก็จะทำให้การงานเติบโตเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับส่วนในเรื่องการเงินวันนี้นะครับก็ ถือว่ามีสภาพคล่องตัวที่ดีนะครับมีความมั่นคงในทางการเงินจากการ สำเร็จของผลงานที่มีอย่างมั่นคงนะครับมีโอกาสในเรื่องของที่จะได้รับเงินก้อนโตเข้ามาด้วยนะครับ โอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้รถคันใหม่ก็มีโอกาสสำหรับบางคนนะครับก็เป็นเส้นทางของ ความร่ำรวยเส้นทางของความเป็นเศรษฐีการขยับฐานะที่ดีขึ้นส่วนในเรื่องรายจ่ายบางทีก็ มีรายจ่ายพอสมควรนะครับกับการที่ใช้จ่ายกับของที่มีรสนิยมสูงหรือว่าของที่มีราคาแพงนะครับส่วนในเรื่องความรักคนโสดวันนี้นะครับก็ มีความเป็นส่วนตัวสูงก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจใครง่ายๆนะครับ ด้วยวันนี้ ความรู้สึกว่า มีสเปคสูงนะครับก็อาจจะพบเจอใครก็ไม่ค่อยถูกใจไม่ ก้าวตาสักเท่าไหร่นะครับก็อยากจะกรองความเป็นโสดอยู่ไปก่อนมากกว่านะครับส่วนคนที่มีคู่ก็จะมีอารมณ์ ในเรื่องของการควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งนะครับให้อยู่ในการ คอนโทรลของตัวเองก็อันนี้ก็ระวังด้วยนะครับบางทีถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ยินยอมพร้อมใจก็อาจจะไปสร้างความอึดอัด ใจให้เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ดูดีด้วยนะครับเพราะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมให้อยู่ในการควบคุมก็จะเป็นปัญหาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการ มีปากมีเสียงกันขึ้นได้อันนี้ก็ต้อง ดูด้วยนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยินยอมพร้อมใจก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ Seven of Pentacles The World นะครับแล้วก็ Three of Swords 3 ดาบนะครับเจ้าวันพุธกลางวันการงานวันนี้นะครับก็ เกิดผลสำเร็จขึ้นนะครับ จากการที่เปลี่ยนพยายามในการลงทุน ลงแรงมา ในการรอคอยให้เกิดผลประโยชน์เกิดผลสำเร็จนะครับก็ เกิดความสำเร็จสมบูรณ์แบบ ดังที่ปรารถนานะครับก็จะเป็นไปในแนวทางที่ตั้งใจปรารถนาเอาไว้นะครับเกิดความสำเร็จบางคนในงานที่เกี่ยวกับสื่อสารออนไลน์นะครับที่อาจจะ มีความเติบโต เกิดขึ้นนะครับบางคนอาจจะมีงานที่อาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ ติดต่อกับชาวต่างชาติขึ้นนะครับก็การงานนั้นก็ดำเนินไปด้วยดีนะครับส่วน บางคนก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการทำงานที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกที่ทำให้เกิด ไม่สบายใจเกิดขึ้นได้นะครับบางทีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน ที่อาจจะสร้างความหงุดหงิดหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้หรือว่าเพื่อนในที่ทำงานอาจจะมีการผิดใจกันก็ทำให้เป็นปัญหาอาจจะส่งผลกระทบมาถึงกับชาววัน พุธกลางวันได้เช่นกันอันนี้ก็ดู ดีๆนะครับเราก็ต้อง ควบคุมอารมณ์ในการทำงานวันนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดขึ้นกับเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์หรือถ้าเพื่อนรอบข้างที่มีปัญหากันเราก็อย่าไปคล้อยตามปัญหาในสภาพแวดล้อมตัวเรานะครับส่วนในเรื่องการเงินนะครับสภาพทางการเงินวันนี้ก็มีความคล่องตัวที่ดีนะครับมีรายได้ที่เข้ามาหลายๆช่องทางนะครับบางคนก็มีเงินจากต่างประเทศเข้ามาให้ได้รับนะครับ ก็เป็น สภาพการคล่องตัวที่ดีในทางการเงินนะครับผลประโยชน์เกิดขึ้นจากการรอคอยก็มีเข้ามาเลย ทำให้มีรายได้รายรับนะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในวันนี้ที่ไพ่สามดาบขึ้นมาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยจากวันพุธกลางวันนะครับเพราะช่วงนี้ปัจจุบันนี้นะครับเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพนั้นมีมากมายเหลือเกินนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับที่บางทีอาจจะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินได้ก็ต้อง รอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักคนโสดนะครับก็จะอยู่ใน สภาวะของความระลึกนึกถึงของ ที่ซึ่งบางคนนั้นอาจจะต้อง ไกลกับคนที่ เป็นที่รักโดยภาระหน้าที่นะครับก็อาจจะทำให้ รู้สึก เงียบเหงา นะครับที่ภาระหน้าที่นั้นทำให้ ต้องมีการห่างไกลกัน นะครับ หรือบางคนที่อาจจะมีการ แอบ ชอบใครที่ เขามีเจ้าของเข้าก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกผิดหวังเสียใจได้เช่นกันนะครับ และก็ระมัดระวังที่ใครที่ เกิดความรักขึ้นพบรักขึ้นในวันนี้ก็อาจจะ ไปเป็นรักใน แทรกซ้อนของใครเข้าก็ได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือบางคนอาจจะมีการคิดในเรื่องของการที่จะพัฒนาจากความเป็นเพื่อนนะครับให้ขึ้นมาเป็นแฟนก็ได้นะครับส่วนคนที่มีคู่ระมัดระวังในเรื่องของมือที่3ที่อาจจะมีเข้ามาแทรกทำให้มีปัญหาได้ ในวันนี้นะครับแต่ก็ส่วนมากของคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ก็มีความสุขนะครับมีความ บางคนบางคู่ก็มีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น คืบหน้าไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอให้ความชาววันพุธกลางวัน มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ Nine of Cups 9 ถ้วยนะครับ และก็ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย แล้วก็ Nine of Swords 9 ดาบนะครับการงานวันนี้ของ ชาววันพุธกลางคืนนะครับก็ เป็นงานที่เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ไม่มี อะไรที่ สร้างให้ไม่เกิดความสำเร็จนะครับแต่ก็ อาจจะละเลยในเรื่องของการงานไปบ้างนะครับในวันนี้อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ สิ่งอื่น พอสมควรนะครับแต่การงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความรักให้ความเมตตาให้การสนับสนุน เป็นอย่างดีนะครับ บางทีบางคนนั้นก็อาจจะมี เรื่องของการคิดมากคิดกังวลในเรื่องของการงานที่อาจจะมีเข้ามาในวันนี้นะครับก็จะสร้างปัญหาให้เกิดความ ปวดหัวขึ้นได้แต่ก็ บางทีอาจจะคิดเกินเหตุเกินไปก็ได้ก็ทำให้ เกิดความกังวลขึ้นในเรื่องของการงานได้ในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม งานก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การดูแลช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมอยู่ เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องการเงินก็มีสภาพคล่องตัวที่ดีนะครับก็ รู้สึกในการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายที่ดีนะครับแม้ว่าวันนี้อาจจะมี ใช้จ่ายแบบมือเติบไปบ้างก็ตามนะครับก็ ไม่ได้ สร้างปัญหาในเรื่องของการเงินแต่อย่างใดนะครับแต่บางคนก็อาจจะมีการคิดมากที่อาจจะมีรายจ่ายที่ มี เข้ามานะครับสำหรับบางคนนะครับที่รายจ่ายนั้นรออยู่ให้ต้องจ่าย ก็อาจจะคิดในเรื่องของการที่จะ หมุนเงินให้ทันเพียงพอกับรายจ่ายนะครับส่วนในเรื่องความรักคนโสดก็อาจจะคิดกังวล ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับบางทีรักในอดีตนั้นก็จะเป็นตัวที่เข้ามาสะกิดใจ ที่ทำให้ระลึกนึกถึงอยู่นะครับก็อาจจะสร้างปัญหาทำให้คิดมาก ก็ระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะครับบางทีถ้าคิดมากไปก็อาจจะทำให้ เกิดการเจ็บป่วยได้เกิดความเครียดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักในวันนี้ก็ อาจจะทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาบ้างนะครับที่ อาจจะกลัวถึงเรื่องของบางที กลัวว่า ความรักจะไปไม่รอดฝั่งนะครับก็ ทำให้คิดไปต่างๆนานาก็เลยทำให้เกิดความคิดกังวลขึ้นในใจนะครับก็จะทำให้ความสุขด้อยลงไปอันนี้ก็ต้อง พิจารณาถึงเหตุถึงผลนะครับถ้าคิดมากกังวลมากไปบางทีเราก็เกิดทุกข์มากเกินไปนะครับ ก็ขอให้เจ้าวันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ Queen of Swords ราชินีถือดาบ The Star นะครับแล้วก็ The Hierophant นะครับ การงานของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับปัญหา ก็อาจจะมีเข้ามาบ้างนะครับที่ให้ต้องจัดการต้องให้แก้ไขนะครับก็อาจจะเป็นช่วงของการฟื้นฟูในเรื่องของการงานนั้นให้ฟื้นตัว ให้กลับมาเป็นที่ยอมรับเป็นที่เป็นโดดเด่นเหมือนที่เคยเป็นมานะครับอาจจะ ที่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นทำให้การงานนั้นอาจจะ drop ลงไปนะครับก็จะกลับมาเยียวยาฟื้น ให้เกิดขึ้นเป็นการทุ่มเทอย่างเอาจริงเอาจังนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การดูแลสนับสนุนหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การช่วยเหลืออยู่นะครับในการที่จะแก้ปัญหากับสถานการณ์ที่บางทีอาจจะมีความตึงเครียดบ้างนะครับที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจ ก็ทำให้มีการฟื้นฟู งานนั้นให้กลับมา เป็นที่ยอมรับเป็น อยู่ในแนวหน้าต่อไปนะครับก็ ต้องได้ใช้ความเพียรพยายามทุ่มเทอย่างสุด ความสามารถนะครับในวันนี้ อย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะฟื้นฟูต่อไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องการเงินสภาวะทางการเงินนั้นก็ กำลังเป็นช่องทางฟื้นฟูให้เด่นดังให้เติบโต การเงินก็จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน มีเงินที่เข้ามาอาจจะไม่ขาดมือนะครับบางคนงั้นก็อาจจะต้อง จ่ายเงินในเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งที่มีการชำรุดหรือมีการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัย ที่อาจจะต้องใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับส่วนในเรื่องความรักคนโสดวันนี้ก็จะรู้สึกอยากอยู่ลำพังเพียงคนเดียวบ้างนะครับที่ บางที ที่ พบปะกับผู้อื่นก็ทำให้รู้สึก ไม่ค่อยสบายใจนะครับ บางคนก็มีคนเข้ามาคุยวันนี้ ก็อาจจะเป็นการคุยกันก็แค่เพื่อนเท่านั้นนะครับก็ยังไม่ได้คิดที่จะ คิดเป็นเรื่องของคนรักหรือเป็นแฟนนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักวันนี้ก็เป็นไปเรื่อยๆเรียบๆนะครับไม่ได้หวือหวาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ บางทีบางเวลาก็จะรู้สึกเย็นชาเหมือนว่ามีความห่างเหินกันนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ